ใครเป็นคนต่อไปให้ข้างนอกโหวตดีกว่าอะ
ไม่มีพื้นฐานเลย Music
มิวสิก
ว้าว
คนอื่นโหวตไม่ทันเลยมิวสิกมาก่อน
เอกฉันท์เลย
มิวสิกมิวสิกก็คิดว่ามิวสิกเคยผมยาวมิวสิกก็สะบัดผมไปเรื่อยๆได้ อย่างเงี้ยได้ได้
ได้ music ได้
เอาวะลองดู
หล่ออยู่ หนึ่ง สอง music
รอเพลงก่อนรอเพลงก่อนรอเพลงก่อน หลังตรงนิดนึง นางแบบค่ะเราเป็นสายเท่เราเป็นสายเท่
นี่
พร้อมแล้วบอก1 2 3ไป เออ
กล้องอยู่โน่นกล้อง เอาใส่เท่
สายเท่
music ใส่เท่ ไม่เท่แล้ว เลื้อยเก่งเลื้อย ใส่เท่ ใส่เท่นะใส่เท่
เลื้อยเก่งเลื้อยเก่งมาก
ยู ตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะเดี๋ยวพี่จะเช็คบินทีเดียวตั้งแต่เมื่อกี้ก็พูดว่าอะไรนะ ที่เลื้อยไปเรื่อยๆอ่ะนี่ก็เลยแต่ดีมากเลยมิวสิค
Inner ดีอะ
พี่ชื่นชอบมากเลยอะไรแบบเนี้ย
เรื่อยๆอ่ะ
อ่ะต่อค่ะใครคะใครคะ
ยังไม่จบเลย